สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk เหมือนเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมมีประเด็นทั้งหมด สอง ประเด็นด้วยกันมาฝากเพื่อนๆนะครับ เรื่องแรกคือเราคาดเดาไว้ว่าทีมงานเนี่ยจะปล่อย beta test อัปเดต สามสิบ มาให้เล่นกันใช่ไหมครับ ปัจจุบันคือยังไม่มานะ เงียบกิ๊บเลยครับ เมื่อคืนผมนั่งดูตามข่าวเหมือนกันก็ทุกคนปิดไฟนอนนะครับ ไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะ ส่วนทางเมืองนอกก็ตลาดวายไปแล้วครับ ตอนนี้คือเงียบกริบเหมือนกัน เราอาจต้องรอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ย การปล่อย beta test นะครับ เขาจะเอามาให้เล่นก่อน patch จริงเนี่ยประมาณ หนึ่ง เดือนด้วยกัน และผมว่า beta คงไม่เกินเดือนนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่า patch จริงเนี่ยจะมาในเดือนกรกฎาคมนะครับ อีกเดือนเดียวเอง ถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติม ทางผมจะมาบอกเพื่อนๆทันทีนะครับ ไม่ต้องกลัว เอาละ เรื่องต่อมาครับ ก็คือเรื่องของ Bounty Broker Pack ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ณ ตอนนี้คือถึงเวลาของ Pack World War ทู แล้ว ของในแพ็คที่เพื่อนๆจะสามารถเป็นเจ้าของได้จะมีตามนี้ครับ ชิ้นแรกคือ Aviator Helmet หรือว่าหมวกนักบินแบบวินเทจนะ วิธีการได้รับสังหาร Screamer เจ็ด ตัวด้วยระเบิดนะครับ ชิ้นที่ สอง หมวก Combat Helmet สี Army Green วิธีการได้รับคือขับรถไปเรื่อยๆ จนครบ ห้า กิโลเมตรก็ได้เลยครับ ง่ายมาก ชิ้นที่ สาม Antique German Trench ทู นะครับ พวกสนามสมัยนู้นเลย โอ จี มาก วิธีการได้รับฆ่าซอมบี้ด้วย Close Combat เจ็ด ตัวนะครับ มีดสั้นนะ ชิ้นที่ สี่ เอ็ม พี สี่สิบ Submachine Gun ปืนที่เราเห็นหน้าค่าตามาหลายเกมมาก ตอนนี้เนี่ยมาให้เก็บแล้วนะครับ วิธีการได้รับ craft กระสุนหรือลูกดอกหน้าไม้ก็ได้นะครับ ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ นัด ก็ได้เป็นเจ้าของแล้วครับ ชิ้นที่ ห้า Tank Hammer วิธีการได้รับคือจากการฆ่า Juggernaut หนึ่งตัวด้วยอาวุธ Heavy Weapon นะครับ อาวุธสองมือนะครับ ไม่ใช่ Blunt Weapon หรือว่าไม่ใช่ Blade นะ ต้องเป็น Heavy Weapon นะครับ ชิ้นต่อมา เอฟ บี ไอ Fighting Rifle ใครที่อยากจะได้ บี เอ อาร์ สวยๆ ไว้ใช้นะครับ ปืนนี้ก็แนะนำนะ วิธีการได้รับคือฆ่าซอมบี้ทั้งหมด แปดสิบ ตัว ด้วยปืน Assault Weapon นะครับ ก็ได้แล้ว ชิ้นที่ เจ็ด Ceremonial เอ็ม วัน เอ วัน Thompson นะครับ วิธีการได้รับก็คือการรับคนเข้าบ้านนะครับ หนึ่ง คนเท่านั้น หาคนใหม่มาเข้าบ้านปั๊บ เป็นเจ้าของปืนนี้ไปเลยครับ ชิ้นที่ แปด Danger Dog พี พี เอส เอช สี่สิบเอ็ด นะครับ ปืนกระบอกนี้คือทีมงานเขาเอาอ่าปาวาชามาดัดแปลงเพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนปากกระบอกเป็นแบบ Suppressor เอ เค ติดไปเลยถาวรนะครับ ถอดไม่ได้ เสียงเงียบมาก แต่ damage เบาลงนะครับ กระสุน ห้าสิบ นัด มี dot ให้ มี grip ให้ด้วย วิธีการได้รับคือฆ่า Bloater สิบ ตัว ด้วยปืนพกก็พอนะครับ ไม่ยากเลย สุดท้ายครับชิ้นที่ เก้า เป็นปืนที่ผมเฝ้ารอมานาน คือผมพลาดไปไม่ได้ทำ bounty นะครับ ปืนนี้มีชื่อว่า โอ เอส เอส Silent Night นะครับ หนึ่งในสองลูกโม่ของเกมที่ยิงเงียบที่สุดแล้ว วิธีการได้รับคือเอาปืนลูกโม่ยิงซอมบี้ Blood Plague ทั้งหมด หกสิบห้า ตัว ในขณะที่ตัวของเรานะ นั่งย่ออยู่นะครับ ไม่ใช่ซอมบี้นั่งย่อนะ เราต้องนั่งย่อยิงนะครับ แล้วไปรับกับลุง bounty ได้เลยครับ
Time to reload.
เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Patch Talk ในวันนี้ ทางผมขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคย เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ